นั่น
สวัสดีค่ะเจนเทน Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะอูปู Channel ค่ะ
วันนี้นะคะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังค่ะมื้อนี้
จี้ข้าวทาไข่คือเก่าล่ะค่ะ คือมื้อ
กี้
โอก
คืนนั่นล่ะ
เขาท่าไข่
Channel
<laughs> นี่บ่ให้เฮ็ดจังซี่บ่
แม่น
โปรดติดตาม
โอ้โห
รับชมรับฟังฝากช่องด้วยนะคะ
กี้เขา
อูปู Channel
แอน
อูปู Channel Channel
มันหนาวเนาะอากาศเท่าไหร่ก็คือเดียวนี้
จักแหล้ว
12
บ่แม่นดอกหาเว้า
โอ้ 12แย่มากๆเลย
12
เดี๋ยวมัน
มันหนาวนะ
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยว
นุ่มนิ่มว่าอยู่พุ่นนั่น-2
แม่น
มื้อก่อนนี่-10มื้อนี้ -2 ว่าซั่นอยู่นี่เฮา
มื้อนี้เฮาก็สิ คือเก่าล่ะพี่น้องมานำเสนออาหารการกินคือเก่าล่ะ
มีปิ้งไข่นำเด้
ค่ะมื้อนี้ปิ้งไข่
พิเศษ
อิหยังเกาะมีหยังบ่ในอัน
เจ้าก็เห็นอยู่บ่อัน
อากาศ
บ่าวอันนั้นที่เขาลงในเฟซอันนั้นแล้วปิ้งไข่ขายหั้นนะ
เออ
แล้วหูรถว่าต้องการไข่แบบไหนแบบวุ้นหรือว่าแบบสุกแบบ พอดีแบบ
21เท่านี้
เอ้ยเช้าเอ็ดข่อยผ้าห่มสามผืนคันอยู่ในแอร์นั่น
อืม
<laughs> เพราะว่าข่อยเปิด28พุ่น
เดี๋ยวติดซะ ติดมันเปลืองเงินในหยัง
เปิด
เงือดเนาะ
ใส่ถึกบ่ถึกพัดลมบ่ได้เนาะเจ้าของนอนพัดลมบ่ได้แหม
อืม เขาระว่าไงก็ อุณหภูมิที่ทั่วถึงเท่าไหร่ก็โอ้
25
20เออ
ก็สร้างแล้ว
25บ่
อืม
25ก็เป็นหวัดเท่านั้นแหล้วข้อยเอามัน28พู้นแหล้วข้อย
อืม เมืองไทย ถ้าแปลก็อย่าเปลืองถ้าเปลืองไฟ
แม่นอยู่
ให้เปิดรูด
บ่
เดี๋ยวเขาสิหาว่าข้อยบ่มีแอร์
เขาบ่เว้าดอก
ข้อยยังบ่ได้เปิดจักเทื่อข้อยเพราะว่าข้อยบ่ทันมีเงินไปล้างแอร์อยู่
เอาก็เรียนเชิญคุณสุพันธ์ดีมาล่ะ
ทีวีก็เปิดบ่เป็นบ่ได้เบิ่งเป็นปีล่ะ
เอา
เอาอีหลีเดะ
เจ้าคือเบิดลูกเขยข่อยสั่นหลังตลาดหั่นแหมบักหัว Daeng หั่นนะ
บ่ลูกเขยข้อยมาเขาสิเฮ็ดให้ดอกบ่ได้เสียตังค์
สร้าง แน่ แน่
เขาจะได้เป็นมัน
เอามาซะสั่นท่าเอาซะสั่น
หาเขา
อืม
อดทนเอาอยู่หั่นล่ะซั่นนะ
อดทนแล้วบ่เบิ่งอีหลีแถวนี้เว้ย
อดทน
บ่ได้เบิ่งอีหลีเดะ
อดทน
ตามที่จริงมื้อนี้ว่าสิเบิ่งหนังอันปลาแดกเด้อมื้อนี้
ปลาแดกจั่งใด
เออ
ปลาแดกปลาแดกนั่นล่ะ
น้ำปลาร้าแต่ว่า
บ่
บ้านเราก็เอิ้นปลาแดก
บักอันนั้นน่ะนะ พ่อค้าต้องการเนี่ยไข่แค่เป็นแค่วุ้นเป็นไง อันนี้วุ้น ย่างกันว่าสามารถสัมผัสได้ว่าประมาณใดประมาณใดไข่สิได้ประมาณใด
อืม
เจ้าต้องการไข่แบบไข่ดาวก็ได้
อืม
อืม
แล้วอันเราในเฟซอ่ะนะ
เออ
เขาไปซื้อแล้วหุ่มพึบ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  แล้วเขาสัมผัสแล้วว่ามือหนึ่งนะเราขายเมื่อมือละจักร้อยฟองเราบอกว่ามือละ700ฟอง
ป๊าดโถ
ย่างสิละแม่อกเราก็ใส่อันกระตาหาไปนะ
เออกระตา
เออๆเห็นอยู่เห็นอยู่
แล้วเราก็นั่งพลิกยุงสิละนั่งพลิกยุงสิละ
เห็นอยู่
เนาะคนกะ
แม่นๆ
อยู่กรุงเทพอะ
แม่น
อยู่ใส่
กรุงเทพนั่นล่ะ
กรุงเทพเนาะมีกระตากระตา
เขาลงในเฟซ
จ้า
ห่วงยาวนั่นเนาะสี
น่ะนะ
จ้าจ้า
เนาะ
นั่นแหละ
เห็นอยู่
บัดนี้เขาก็ข้ามเมืองแล้วว่าอันนี้ยังไม่
ก็จะกะหาว
อืม
ได้อันนี้ยังไม่ได้อย่างแล้วก็เอ้ยแล้วหูเหมือนแหม
ปานปิ้งไก่ข้อยเบิดแล้วเนาะ
แล้วหู นั่นแหละ
เออ
แค่ไหนซุกแค่ไหนต้องการบางคนก็ต้องการเป็นแค่ไข่วุ้น แล้วก็ตอกปักใส่อันแก้วให้
แม่น
บางคนก็ต้องการเป็นไข่ดาว
อืม
บางคนก็ต้องการซุป ไข่ปิ้ง
เสียวทานเสียวฟืนใส่อยู่เด้อนี่
เออปิ้งแล้วก่อนค่ะไปใส่ค่ะ
ถ้าสิอันมื้ออื่นนั่นมื้ออื่นนั่นบ่ยกเลิกบ่
ผิงไฟค่ะพี่น้องผิงไฟก็ ย่ำได้น่ะสิได้กินเนาะ
ฮะ
มื้ออื่นพักบ่
ปืนพังอยู่
เพิ่นว่าพักก็พักตัว
เออเอา
กินได้แล้ว
ถ้ามื้อใดบ่พักก็สิซื้ออันนั้นมาย่าง
ซื้อนะ
ซื้อหยังล่ะ
ปลาหมึกปลาแม็กจั่งซั้นล่ะกุ้งไปจั่งซั้นตั่ว
เดี๋ยวขอให้ไปหาหมอสัก <laughs> มื้ออื่นขอพักสักก่อน
เอากุ้งเกิ้งไปจั่งซั้นตั่วเนาะกินแต่ผักชีนี่บ่
อืม
อืมไปหาอยากกินทะเลทะลอยนำ
อืม
โอ้ยข้าวจี้กับไข่สี่หน่วยพุ่นเด้อนี่เด้อ
เขาแหน่ เอาก็บ่ได้ดูถูก
บ่ได้แม่นธรรมดาเด้อนี่เด้อจะว่าระดับใดนี่เข้มอยู่บ่เท่านี้
อู้ เข้ม
เข้มบ่
เอาไก่จีหน่อย
เข้มก็สิบ่จุ่มอีก
จุ่มบ่เหิงเหรอ
เอาเนี่ยปิ้งลงอีกแหน่ให้มันสุกๆ
มันคือมันจางเนาะ
มื้อนี้สะใจเลย
โอ้ย
ลดเกลือมาอีก
ของเรานี่บ่ได้ใส่เกลือเด้อรุ่นนี้น่ะ
เอา
ปลาแดกบ่
เอาไปจุ่ม
อืม พอดีแซ่บ
ถ้าปิ้งไก่ย่างโอกไม่เค็ม
ไม่ใช่โอ่ง
ไม่ใช่ของโอก
แต่ว่าถ้าเป็นวันพฤหัสนั่นแหมวันพฤหัสนั่นแหมเขาเอาปลาส้มตัวใหญ่น่ะมาขาย
อืม
เอามาปิ้งกิน
แต่ว่าผสมนั่นก็แซ่บ
อือฮะ
บ่แซ่บ
อันเจ้าอยู่ข้างนอกน่ะ
ปลาส้มสีสงครามน่ะอร่อย
แต่มันไม่อร่อย
ไหน
มันละแซ่บ
ที่เขาเอามาขายนั่นแหละ
ต้องสั่งเซียงบี้วงอามาตย์
ถ้าเอามา
แต่ช่วงนี้เซียงบี้เขาไม่โพสต์เลย ลูกชายค่อยไม่รู้เขาเป็นอะไร
อืม
เพราะว่าเราอยู่หุ่นดิ เราอยู่สีสงครามแล้วก็เอามาเนาะ
อืม
โลละ160ได้บีมันขายนะ
ก็สองตัว80อ่ะ
อืม
เขาไปซื้อบรรทัดสะอาดเขา บรรทัดสะอาดนี่แซ่บกว่า เอไอ้นั่นน่ะสั่งจาก อูน่ะนะตองอูนนะ
ของอู่
บ่เว้ามันสิเข้าอันนั้น
ท่าสะอาด
เห็นบ่ มันสิเข้าเสื้อแนว
แซ่บค่ะแซ่บพี่น้องค่ะ
มันสิเข้าเสื้อแนวเสื้อเน่า
บอนหนูซื้อแล้วจากนั้นมันเป็นจืดๆฝาดๆน่ะนะยาย
อืม
บ่ได้รส
อ่ะ
ปิ้งย่าง ไปกินปิ้งย่างบ่วันพฤหัสบ่คะ มื้อนี้เพิ่งเป็น
วันพฤหัสจังซี่
มื้อนี้เป็นวันจันทร์
เอาหาวันศุกร์ก็ได้
มื้ออื่นวันอังคาร วันพุธไปหาคุณหมอ ไปพบคุณหมอวันที่ 23ไปเจาะเลือดปัจจิไปเอาอันคอเลสเตอรอลมาใส่ปัจจิบ่
วันพุธบ่ เอาวันพฤหัสเนาะ
ข้อยไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่ยายนางมื้อนี้
ไปกินอะไรมาปัจจิว่าแล้ว
เออว่า
ข้อยละว่า
โอ้ย
เพิ่นขายดีคักหลายข้อยเลยบอกว่าเป็นหยังคือบ่ อันเซ้งให้ข้อยซะข้อยว่าจั่งซี้เฮ้ยเลาว่า
ขายดีหลายนะเออ
ไป
เออเขาขายดีให้เขาเซ้งให้เจ้าของ
แม่ยายนาง แฟนเจ้าของยังมีปัญญาอยู่
ตลาด
อัน ผู้หวานอันเมียอัน น้าต้อยแล้วว่าเปลี่ยนความเจ้าของของเจ้าของ แซ่บกะด้อยังบ่มีปัญญาเฮ็ดว่าซั่นหัวขวนกันนะ
ไก่ย่างเข้มมันน่ะ
แม่น ขึ้นชื่อลือชาแท้เด้อ
อืม
ความเข้ม
หลานแม่ยายพูนจนใหญ่ญ้อนเนาะหม้องอื่นก็บ่กินบักแทรกเตอร์นั่น
กินของโอ่งอย่างเดียว
แซ่บอีกแล้วค่ะ
ว้าย ไปซื้อหม้องใหม่มามัน ฮ้าย พ่อใหญ่ทาสอยู่
แม่กระทั่งบักด้า
เอาบักด้าก็บ่กินหม้องอื่นอีหลี
มา
หมาแม่แบ่งมันบ่กินเด้อัน
มาบักด้า
ของผู้อื่นน่ะ
อืม อืม
คันปิ้งคอไก่ข้อยมันกินเสย
หมายังเป็นขาประจำ
อืม
ใช
ของยายโอกเลย
่
เรื่องอะไร
เออ
เนาะมี่มี่กินมานี่
อืม
มี่
บ่ห้องมันเลิกก่อสร้างมันแล้ว
มา
ยากในมือข่อยแม่โอ้ข่อยจนตกใจหมด
มันตั้งเป็นหมาตัวนี้
พี่
ข่อยเลยว่าพ่อโบพระเวทคันโอบอยู่นี่มันก็ค้อนใส่ข่อย
อืมอีหลี
มันสิกัด
ก็บ่กล้าตีมันข่อยอยากมันกัดข่อยอืม
อีหลี สู้เด้อมันสู้ครูเด้
โอ้มันห่อนบ่หนู
นั่นแหละข่อยเลยว่าอย่าอย่าอย่าเฮ็ด
เออ มันสู้ครูเพราะว่าข้อย
มาพี่
เอาคือว่าข่อย
มาพี่ มาทางพี่
ที่แรกข่อยว่าคือสิหอยไว้ใจดอกข่อยว่า
ย่างมาทางพี่
อืม
ย่างมาทางพี่แม่พี่แม่ ย่างมาทางพี่
มันสู้ครูตัวหมาตัวนี้เพราะว่า
อืม
เดี๋ยว
ข้อยตีมันมันก็จื่อเนาะมันก็
ย่างมา
อืม
เลยสู้
อืม อืมอีหลี
กินน้ำกันเฮา
ข่อยว่าอย่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อืม
เมื่อ
โดดมาใส่ข่อยแหม ข่อยเลยว่าอ้าวคือบ่มี
เออ
หน้า
มารยาทแท้
เมื่อหน้าเราเจอกัน
แม่เสียใจเด้อ
อามี่ คุณมี่รับประทานข้าวจี่ด้วยกัน บ่กล้าให้หยิบให้ <laughs> มันห่อนอยู่สีมันห่อนอยู่
ฮ้อนแล้วยังให้ลูกข้อยกินอยู่
แซ่บปะ แซ่บ
พู้นน่ะ
แซ่บติ
ลวกลวก มันว่า
เปล่าเอา
เอาตัว
พอแล้วอย่าไปป้อนมันคักหลาย
กินน้ำกันเนาะ
คนบ่ได้กินให้ไปให้หมากินก่อนเดี๋ยวนี้
เออมันห่อนอยู่อดทนเอาเอาเอาอ้ำอ้ำ
หยุดแล้วว่ะ หยุดแล้วว่ะจะไปให้มันข่อยสิกินอยู่ว่ะ
สุดยอด แม่เพิ่นก็ห่วง
หือเนาะเขามันคนละหม้อพู้น บางมื้อกินเขากินสี่คาบของเขา ห้าคาบ
<laughs> เดี๋ยวมึงจะโดนส่งไปอยู่วัด ไอ้มี่มึงอย่ากินเยอะ ว่าเป็นหยังดอก เอ้ยมันมีบัตรประชารัฐอยู่บ่
แม่นอยู่
เออเออนี่
เอ้ยนิ่ม
อืม
มันเห็นแต่ไปแลก
แม่น
เออเนียมได้บ่
เอาเขาไปเห็นแต่แลกเอาเขามา
เออเนียมมีบัตรประชารัฐบ่
เขาให้เดินทางรถไอ้99นะเขารถฟรีได้หญิง
บ่
หือ
เขาให้
อืม
เติมเงินไม่กี่บาทเอง
บ่คือจะดี
ไปสิ
ไปกันเรื่องของลูกแม่ของแม่มันสิได้เท่านี้คนละอันซื้อเนาะ
อืม
โอ้ลืมแม่นอยู่
คือเขาอยู่เมืองนอกเขา
โอ้แต่บอกยายต่อยก็น่าเดินทางไปหาลูก
อืม
อย่าไปหานั่งรถตู้ว่านั่งรถอันนั้น
อืม
99นั่งรถ99ไปเนาะมีเนาะ
ลูกไปบอกสุฟัง
มีนะ
มาเทิงรถ มันว่าฝากมาเทิงรถ มีผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้ชายกับหน้าตาขี้ร้ายขี้ร้ายดอกมันว่า
อืม
นั่งพนังอยู่เทิงหน้าบ่ติดกับคนขับมันว่า
อืม
โคมกันอยู่บาดนี้
เอ้า
เอาอีกแล้วจวกกันอยู่บาดนี้
โคมไปถึงอะไร
โคมไปถึงข้าวต้มข้าวต้มมัด
<coughs> เขานั่งใกล้กันทั้งสี่ชื่อกันสิไปบอกให้เขาโอ้ย
โล
โอเค ค่ะ
ทั้งเด็กหน่อยเด็กเล็กเราก็ไปอยู่ทั้งหน้าเนาะไปก็เห็นหมด
โอเค แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแซ่บหลายแซ่บหลายนะคะแซ่บแซ่บนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจิ้นเทิน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เลิฟๆนะ